F สิบหก Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจ Multi-Role Fighter ที่ได้รับการพิสูจน์สมรรถนะมาแล้วทั่วโลกด้วยความเร็วสูงสุดกว่ามัคสองระบบเรดาร์ขั้นสูงและความสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีเลเซอร์และอาวุธโจมตีภาคพื้นดินการมี F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำเพิ่มเติมในฝูงบินหมายถึงไทยสามารถปฏิบัติการพร้อมกันได้มากขึ้นและครอบคลุมพื้นที่ทางอากาศได้กว้างกว่าเดิม การอัปเกรดและเทคโนโลยีใหม่ใน F สิบหก F สิบหก รุ่นที่ไทยได้รับมาพร้อมการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารขั้นสูงระบบเรดาร์ อี เอส เอ ที่มีความแม่นยำและรัศมีตรวจจับไกลขึ้นกว่าเดิมรวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare เพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบยุคใหม่เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ F สิบหก ไทยสามารถต่อกรกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของเพื่อนบ้านได้อย่างสูสี saab-340 ดวงตาบนฟ้า Saab
three forty A W and C, Airborne Early Warning and Control.
คือเครื่องบินตรวจการและควบคุมการรบที่ติดตั้งเรดาร์ อี รี อันทรงพลังสามารถตรวจจับเครื่องบินและเรือศัตรูได้ในระยะกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกันความสามารถนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมองเห็นสถานการณ์ในอากาศและทะเลก่อนใคร จึงวางแผนตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกันของ F สิบหก และ saab-340 การมี F สิบหก ที่ทันสมัยควบคู่กับ saab-340 ทำให้ไทยสามารถใช้ยุทธวิธีแบบ Network Series Warfare หรือการรบแบบเครือข่ายได้อย่างเต็มที่ saab-340 ทำหน้าที่เป็นศูนย์สั่งการลอยฟ้าส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ให้ F สิบหก เข้าโจมตีหรือสกัดกั้นทำให้การรบทางอากาศมีความรวดเร็วและแม่นยำกว่าที่เคย ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในอาเซียน การเสริมกำลังครั้งนี้ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพทางอากาศสูงสุดในอาเซียนทั้งในด้านการป้องกันน่านฟ้าและการโจมตีตอบโต้ประเทศเพื่อนบ้านจำเป็นต้องทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเพราะไทยสามารถตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็วกว่าที่ผ่านมา บทบาทเชิงยุทธศาสตร์และความมั่นคง การมี F สิบหก และ saab-340 ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังทหารแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้พันธมิตรและยับยั้งคู่แข่ง การมองเห็นและควบคุมสถานการณ์จากระยะไกลหมายถึงไทยสามารถรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคและปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติได้อย่างมั่นคง สรุป ก้าวกระโดดของกองทัพอากาศไทย การจัดหา F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ และ saab-340 คือการยกระดับศักยภาพกองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริง ทั้งในด้านการรบการข่าวกรองและการป้องกันประเทศความร่วมมือระหว่างสองกำลังหลักนี้จะทำให้ไทยครองความได้เปรียบทางอากาศและเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ในอาเซียนไปอีกนานหลายปี ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อยอดให้เป็น เจ็ด นาทีเต็มจริงโดยเพิ่มรายละเอียดเชิงเทคนิคของเรดาร์ อี รี และตัวอย่างสถานการณ์การรบจำลอง เพื่อให้เนื้อหามีความสมจริงและเข้มข้นมากขึ้น